สวัสดีจ้า ช่องยายมัย OFFICIAL พาลูกๆลุยเซเว่นอีกแล้วมื้อนี้ครับ เอาเซเว่นพยัคฆภูมิพิสัยครับ หลังจากออกจากงานมาครับ ออกจากงานมา ทีมงานคาราวาน ทีมงานรถบัสกับสาวน้อยครับ ลุยเซเว่น บุกเซเว่น รถหลายๆพี่น้อง จอดนำกันกับสี่บาทแล้วทีมงานคาราวานเฮา ปั๊ม ปตท. มื้อนี้ยังเป็นมื้อเดินทางกลับของชาวอีสานพี่น้องครับ เข้ากทม.ครับ เพื่อจะไปทำงานครับ ดำรงครับ ทำมาหากินเนาะ อาชีพครับ หลังจากที่กลับบ้านช่วงปีใหม่ เยอะแยะครับ อาหารการกินอยู่ปั๊ม รถก็หลาย คนก็หลาย <laughs> รถก็เยอะ คนก็เยอะ โอ้ มีขายสินค้าโอท็อปพร้อมตัวพี่น้อง ปั๊ม ปตท. ปั๊ม รถแทบสิบ่มีหม่องจอดครับ เช้าๆครับ 8 โมง 8 โมงเกือบ 9 โมงแล้วครับพี่น้องครับ เยอะแยะไปหมดเลย เดินทางไกลครับ 200 220 ประมาณเกือบ 200 เกือบ 20 กิโลครับ บนเส้นทาง ครับก็ยังไม่รู้ว่าจะเจออะไรเนาะปัญหาการเดินทางสิมีบ่ครับ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาครับทีมงานคาราบาน รถบัส ครับ ทยอยกันออกครับผมก็สิไปตาม GPS ที่ทางวงให้มาแต่ว่าทีมงานอีก3คันเพิ่นสิ ผ่านบ้านเพิ่นเพิ่นก็สิ เข้าบ้านเพิ่นผ่านบ้านเพิ่นครับ บางคันก็จะเข้าไปเป่ากลองอากาศแวะเอาของครับอยู่บ้านครับชัยภูมิกันครับ ส่วนปาโกสุริโยบาทาก็สิไปตาม GPS ที่เพิ่นให้มา ชีวิตของการเดินทางครับ เป็นอาหารกันครับ โชเฟอร์รูปหล่อผมก็คือเด้อ ครับหวานใจพญโกสดก็ต้มแล้วแต่เช้า โอ้บักบกขัวก็มีพี่น้อง <laughs> บักบกขัวถุงละ20ขวัญใจ การเดินทาง เพียงสาม
เลยไปเข้าห้องน้ำมาจะเข้า
เอามึงยางมาจากห้องน้ำมึงสิไปเข้าห้องน้ำซะอีก
หาเบิ่งของกันจะไปเข้าห้องน้ำ
โอ้
มีฝากหรือยัง ฝากหรือยัง
ยังมาจากห้องน้ำยังสิว่าไปเข้าห้องน้ำอยู่แนวใด บ่ฟ้าวดอกแต่กูสิถิ่มมึงสามเอ้ย ครับ เงินออกกันเด้ครับปีใหม่กัน เงินสะพัดแหน่จักหน่อย แนวกินหลายโพด สำคัญล่ะเงินน่ะมีไหม <laughs> หมูเนื้อแดดเดียวเอา เยอะแยะครับอยากกินหยังได้กินเบิดครับ ยิ้มเปื่อยๆแท้ผู้สาว ผู้สาวรุ่นเอื้อยผู้สาวรุ่นพี่ ชัยภูมิก็บ้านเฮานี่เอ้ย
ว่าเอาแห้วมาให้แม่ก่อน
ขอบคุณครับพี่น้องครับ อายะ อายะ ได้ยังแต้ม ได้ยัง
ก็น้ำเปล่า
โอ้กินแน่เขานะ
อยากกินมันเผาอยู่นะ
โอ้
มันเผานะ เราก็หา
มันเผาซะ มันจะกินมันเผามันจะบ่กินข้าว อ้ายน้องสองสิงห์รถอาจารย์นักดนตรีครับแดนมียิ่งครับพี่น้องครับมันไปนำกันครับ ส่วนมาก ไปนำกัน ลูกพี่กับลูกน้อง ส่วนสิงห์เฒ่าพ่อใหญ่ปาโกกับพ่อใหญ่รัฐนั่นสิงห์เฒ่า <laughs> มื้อนี้เส้นทางมันไกล200กิโลครับอาจจะบ่ได้ไปนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย ผมก็สิแล่นเส้น ตามที่เพิ่นให้มาเพิ่นก็สิขอแวะบ้าน บัวใหญ่บ่ครับบ้านทีมงานเพิ่นบัวใหญ่บ้านพ่อใหญ่ รัฐก็อยู่ชัยภูมิ แหม แนวฝากแนวกินแนวตอนโอ้เยอะแยะไปหมดตัวนี่ โอ้ส้มปลาน้อยส้มปลาใหญ่ ครับผม ไอติมกะทิสดเยอะแยะไปหมด โลละ25 5โล100โอ้บักแตงโมก็มีไว้แม่ใหญ่โลบ่แตงโมบ่ยายใหม่ ยายใหม่เลามักบักแตงโม แหม40 50 60 80 30บักแตงโม เจ๊โบแตงโมหวาน ซื้อกินอยู่นี่แหละถูกดีไปซื้อกับ เป๊กๆปากๆรถผลไม้ก็จะแพงเนาะชิ้นหนึ่ง20 บาทชิ้น30 บาทก็เคยซื้อกินครับอยู่กทม ยามมันอยากมาเนาะพี่น้องเอ้าคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง ขอบคุณทุกการติดตามช่องยายใหม่ Official โดยแอดมินปาโกสุริโยบันทาครับพี่น้องครับพาลูกๆแวะ เซเว่นครับสวัสดีครับ